นี่ค่ะทำเสร็จแล้วจ้าทำปลาเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ดู เสร็จแล้วค่ะนี่ อันนี้หัว อันนี้ ครีบ นี่หัวอันนี้หัวไว้ต้มยำใช่ไหม นี่ไว้ต้มยำ อันนี้ไส้ของเขาอันนี้ไส้ของเขาทำเสร็จแล้วนะ เนี่ย ไส้เขาอันนี้ตัว ทำเสร็จแล้วจ้านี่ล้างอะไรเรียบร้อยล้างแป้งมันล้างเกลือล้างอะไรเรียบร้อยรอเก็บเข้าตู้เย็น หรือไม่เก็บก็หมักไว้1-3ตัว หรืออาจจะทำเพิ่มอีกเนี่ย นี่เห็นไหม สวยๆนี่ค่ะถ่ายให้ดู พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้า วันนี้งานช้างเลยทำปลา14ตัว เดี๋ยวซื้อมา200 220 230นี่ละมั้ง นี่ดู นี่ ล้างก็เหมือนทุกคนล้างนะคะล้างใส่เกลือใส่แป้งมันใส่แป้งมันก็จะดีกว่านะเพราะว่าน้ำเมือกมันออกเยอะมาก ปลาช่อนที่เป็นน้ำเมือกที่เยอะมากอะน้ำคาวมันอะโอ้โหสุดยอด วันนี้วันหยุดก็เลย ทำซะ ซื้อไว้2 วันแล้ว ยังสดอยู่เลยซื้อมาแล้วก็อัดฟิตไปเลยนะ เขามาขายหน้าบ้านสดๆก็เลยอัดไว้เลยดู น่ากินไหมเพื่อนๆว่าเอาไปทำอะไรกินดี แต่วันนี้คิดว่ายังไม่ทำหรอกเพราะว่าทำปลาแล้วเหนื่อยแล้ว ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ วิธีทำปลาก็ลงให้แล้วนะจ๊ะ เจ็บมือไปหมดเลยทำปลา ถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้ ร้านค้าก็ทำให้นะแต่นี่เราทำเป็นเราก็เลยซื้อเป็นปลาสดมา ก็เลยไม่หวั่นเรื่องปลา สวยไหมล่ะ นี่มาดูนะคนไหนที่ว่าเราไม่ล้างปลาคนไหนที่ว่าเรา ทำไม่สะอาดอะ เราทำสะอาด สะอาดเองรู้เองว่าเราสะอาดเรากินแบบไหนเราไม่ได้ว่าอันนี้สกปรกอันนี้ไม่สกปรกอะเรารู้ทุกอย่าง อย่ามามองว่ามันสกปรก เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ทำเป็นเปล่าถ้าทำไม่เป็นก็ดูตามคลิปนะคะเพื่อนๆดูตามคลิปที่ทำให้ดูนะคะ เราไม่ตัดต่อนะเราถ่ายให้ดูเลย เสียเวลามานั่งตัดต่อเดี๋ยวบางคนก็บอกโอ๊ยเขาใส่นู่นใส่นี่ก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ อันนี้ทำแบบสดๆเลย ทำสดๆให้เห็นเลย แต่ก็ขอบคุณนะที่เข้ามากดไอ้ ต้มยำปลานิลให้ ต้มยำปลานิลเรตติ้งดีมากเลยขอบคุณมากๆทุกเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักมากทุกคนเลย ตอนที่เรา ล้างปลานิลตอนนั้นน่ะที่เราแช่น้ำไปน่ะ เราแช่น้ำอะไรรู้ไหม ล้างเสร็จแล้วล้างเกลือล้างอะไรเสร็จแล้วเราแช่ไอ้ แป้งมันไว้นะ เราแช่แป้งมันไม่ใช่ว่าเราล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวนะเราแช่แป้งมันไว้ พอหลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราถึงมาล้างไอ้ น้ำออกจากปลานิล ที่คนมาลาม่าหาว่าเราไม่ได้ล้างปลาหาว่าเราล้างน้ำเปล่า โอ้ล้างแบบสุดยอดแล้ว ก็เลยแช่ไว้ แต่แรกอ่ะไม่นึกหรอกว่าจะ ลงถ่ายให้ดูเราก็เลยทำ ไม่รายละเอียดให้ดู ที่วิธีต้มปลานิลแบบไม่มีกลิ่นอ่ะ นั่นแหละ ถ้าปลาเหม็นคาวนะถ้าเราต้มยำเราต้องตำกะปิใส่ พริกแล้วก็หอมแดงนะคะเพื่อนๆจะไม่มีกลิ่นคาวแล้วเวลามัน เรากินไม่หมดมันอยู่ในหม้อมันเย็นอ่ะหมายความว่ามันไม่ร้อนอ่ะ น้ำมันไม่ร้อนอ่ะมันก็ไม่เหม็นคาว มันก็ไม่เหม็นคาวปลา นะคะเพื่อนๆที่วิธีต้มยำปลานิลที่คนบอกว่า เราไม่ล้างเราอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ไปดูได้เลยถ้าดูดีๆแล้วก็ ดูค่อยๆดูไปพิจารณาไปนะ ทำแบบเรานะโอ้ เพราะว่า เราต้มเสร็จเราก็ต้องเอาไปใส่หม้อไฟใช่ไหม เราแจ่วที่เขาบอกว่าเราน้ำไม่เดือดเอาไปใส่แจ่วนะแจ่วตัวนั้นก็ต้องเอาไปใส่น้ำ ที่เดือดๆอีกรอบหนึ่งนะเราไม่ได้กินแบบนั้นนะ บอกไว้ก่อน เราขี้เกียจมาเล่าให้ฟัง ก็เลยเล่าในคลิปต่างๆให้ฟังนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ วิธีทำใครจะเอาไปนึ่งหรือใครจะเอาไปต้มหรืออะไรก็ได้นะมา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดู กดแชร์กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆให้ดูจ้า เดี๋ยววันนี้จะรีบไปอาบน้ำแล้ว ยังไม่อาบน้ำเลยวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ